สายเนี่ยแกบอกฝนตกเอาผ้าถุงไปใส่หัว ไม่ห่วง ไม่ห่วงนะห่วง
เขามาใส่
เป็นห่วง
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ข้างถนนนะคะทุกคน อ๋อ มันเป็นม้วนทางยาวเหรอ
อ่า and eat
และ หืม อุ้ยเผ็ด เผ็ดมาก ไม่น่ากินเยอะเลยอ่ะแม่ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้นะคะ น่าจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่ฮอยอันและเมืองดานังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฮอยอัน Night Market นะคะ งั้นก็มาประเดิมร้านแรกกันเลย ร้านนี้นะคะอยู่ด้านหน้าสุดของตลาดเลยนะคะ ชื่อว่าติ่มซำแอนด์นูโดลนั่นเอง เหตุผลที่เราเข้าร้านนี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน พอดีฉันมาฝนก็เทลงมาเลยนะจ๊ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าร้านนี้กันแบบงงๆนะคะ แต่ว่าเมนูในร้านเนี่ยก็คือดีเลยนะทุกคน มีให้เลือกเยอะมากๆ เป็น feel อาหารฮ่องกงนะคะ แล้วพวกเราก็สั่งสิ่งนี้มาเพื่อรองท้องระหว่างรออาหารด้วยนะคะ
มันเหมือนเต้าหวยบ้านเรานะ แต่ว่ามันมีเหมือนเหมือนลูกกลมๆ เหมือนลูกอะไรอ่ะ เป่า อะไรเป็นไง
มันคือเหมือนเต้าหวยแต่ว่าไอ้ลูกกลมๆอ่ะ
มันคือเต้าหวย
ข้างในอ่ะมันจะเป็นไส้มะพร้าว นี่แหละที่รอคอย จบ
ไก่กินเบียร์
อืม อร่อยมาก แป๊บหนูชอบแน่นอน
ข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็นไส้เหมือนแกงกะหรี่หรืออะไรข้างในเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมากสปริงโรล
บอกอันนี้ให้แม่หน่อย
อุ้ย ขอเลยนะ ขออนุญาต เหมือนเราได้สิทธิพิเศษเลยนะ นั่งร้านเนี่ยคือได้ดูโชว์ไปด้วย
เดี๋ยวคือตรง
โอ้เสียงแล้วแหละ
เดี๋ยว
โอ้เกี๊ยวกุ้ง
เดี๋ยวกุ้ง
อร่อยอยู่แล้วแหละ นี่เก้าอี้ต่ำ <laughs> คือทุกร้านคือแบบมันต้องเตี้ยหมดเลยอะไม่รู้ทำไมเนาะ
แล้วขายไอ้นี่กันเยอะมากเลยนะน้ำเต้าเต้าหวยอ่ะ
เออน้ำเต้าหวย
เต้าหวยเต้าหวยแบบบ้านเราอ่ะคล้ายๆที่เมื่อกี้ที่ชิมในร้าน
นมสด ถนนคนเดินฮอยอันหรือฮอยอัน Night Market เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวเลย เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของฝากและแหล่งของกินยามค่ำคืน สิ่งที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการล่องเรือและชมโคมไฟในแม่น้ำฮอยอัน ซึ่งที่นี่เขาจะเปิดทุกวันนะคะทุกคน ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มกันเลยทีเดียว คืออะไรกินข้าวโพด
โคตรยากเหมือนเหมือนสมัยก่อนอ่ะโบราณมาก
ข้าวโพดปิ้งก็มี ย่างตรงนี้เลยจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คือถ่ายตรงนี้ไม่ใช่นะ ยืมไฟของพี่เขา ว้าวอ่ะลองกัด ยังร้อน
ร้อน กินไม่ได้ รอก่อนไป แต่หอมมาก
นี่คนเรามาหยุดกันตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนซุ้มถ่ายภาพ ถ้าถ่ายก็หนึ่งหมื่นดองนะ แต่ทุกคนดูดิ นางแบบคนนี้สวยมากเลยอะ นี่ทุกคนเจอร้านดงแบบใหญ่เลยว่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ต้องถ่ายรูปแล้วแหละ โหทุกคนมีคนเล่นใหญ่กว่าเราอีกเฮ้ยแต่ชุดเขาสวยมากนะ น่าจะเป็นชุดแบบว่าประจำชาติของเขาหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ แต่ว่าสวยเล่นใหญ่จริง ชอบชอบ ว้าวได้แล้ว มันเหมือนโรตีบ้านเราเลยอะทุกคน ว้าวดูนะคะ ร้อนๆเลยอะมีความแบบฉ่ำฉ่ำโบ๊ะมาก อันนี้น่าสั่งเป็นนิวเทลล่าแล้วก็มีกล้วยข้างใน
แต่เขาเรียกว่าแพนเค้กนะที่นี่เขาไม่ได้เรียกโรตี
ใช่ เขาเรียก banana pancake หอมอ่ะ หอมมาก อร่อยมาก แต่ร้อนมากเหมือนกัน มันโคตรอร่อยเลยอ่ะ มันไม่ใช่โรตี มันคือแพนเค้กจริงๆทุกคน
เออเออเขาเขาใช้แป้งแพนเค้กไงมันต่างกันนะ
คือมันหอมแป้งมากเลยอ่ะประเด็นอ่ะ เออ เย็นปากหมดแล้วหนู เป็นไง
อืมหอมกล้วยมาก
ใช่ไหม
เป็นไงยายอร่อยไหม
อร่อย แนะนำอ่ะนี่เรามากินสิ่งนี้ทุกคน ตัวเท่าแขน
ขายเนี่ยแกบอกฝนตกเอาผ้าถุงไปใส่หัวอย่างงี้
คุณว่าโอ้ย
ก็เป็นห่วง
โอเค
เป็นห่วงนะเขาบอกเป็นห่วง
เขามาใส่ คือทุกคน
น่ารักไหมล่ะคนที่เนี่ย
คือน่านับถือจิตใจของคนที่นี่มากนะ แต่สภาพของฉัน ฉันอยากมาแบบองค์หญิงแล้วแล้วดูซะ มันคืออะไรอ่ะ คุณลุงก็น่ารัก คุณลุงคนนั้น คุณลุงคนนั้นทุกคน แต่ว่าคนที่เนี่ยน่ารักจริงๆทุกคน nice มากอ่ะ จะไปสภาพนี้
ลุงแกเป็นห่วงแกถุงเอาถุงมาใส่หัวให้
ยายเอาสักถุงไหม <laughs> น้าแบ่งให้
ว้าว ตาฉันสักทีกว่าจะได้กินไอ้กุ้งมังกรเนี่ย
น้ำจิ้มเขาเหรอ
อืม
เหมือนซอสศรีราชาเลย
ใช่เออเหมือนซอสศรีราชา
เนาะนี่ทุกคนดูนาได้ souvenir <laughs> ทุกคนอาจจะซื้อเป็นแบบว่าโคมไฟกระเป๋ารองเท้าใดๆใช่ไหมดิฉันซื้อยาหม่องของเวียดนาม <laughs> เฮ้ยแต่อยากให้มาลองนะ เพราะว่ามันหอมมาก อันนี้เท่าไหร่นะเขาลดให้อ่ะสองอันเก้าหมื่น
สองอันเหลือเก้าหมื่น
ก็เดี๋ยวตีเป็นเงินไทยให้ละกัน อันนี้ดีมาก มันมาก มันมาก นอกจากที่นี่จะมีอาหารสตรีทฟู้ดแล้ว ก็ยังมีส่วนกลางที่รวมร้านอาหารมากมายไว้ด้วยกัน เป็น feel แบบภัตตาคารกลางตลาดฮอยอันประมาณนั้นนะคะ เผื่อใครอยากจะเข้าไปนั่งกินสวยๆ ฟังดนตรีสดแบบชิลๆก็ได้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญนะคะ เขาไม่อนุญาตให้เอาของกินข้างนอกเนี่ยเข้ามากินในนี้นะทุกคน ต้องสั่งเมนูอาหารที่มีในนี้เท่านั้นนะจ๊ะ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่นารอคอยแล้วทุกคน นั่นก็คือล่องเรือชมแม่น้ำฮอยอันนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ที่นาบอกได้เลยนะคะว่าไม่ควรพลาดเลย เพราะนอกจากเขาจะพาเราไปล่องเรือชมแม่น้ำแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ยังพาเราเนี่ยได้ไปลอยโคมไฟกลางแม่น้ำกันอีกด้วย ซึ่งตรงเนี้ยคือนาบอกเลยว่าเป็นกิมมิคที่นาชอบมากๆเลยนะคะ เพราะมันได้ mood กับ feel บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยคือดีมากๆเลยแก ก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาตลาดฮอยอันนะคะ ก็อย่าลืมมาล่องเรือกันด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าสวยมากๆเลย แค่มาถึงโรงแรมแล้วที่ดานังนะ <gasps> สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวนาแปะพิกัดให้นะคะเผื่อใครอยากตามมานะ อยู่ใจกลางเมืองดานังเลย ดีมากๆ ทุกคนดู นี่คือความเซอร์ไพรส์ของนา <laughs> รู้ไหมว่าคืออะไร มันคือคาสิโนค่ะทุกคน ที่นี่โรงแรมนี้นะคะ มีคาสิโนด้วย คือสามารถขึ้นไปเล่นได้เลย <laughs> อาจจะเข้าไปก็ได้ เฮ้ย มีคลินิกความงามด้วยที่นี่ แม่สนใจฟิลเลอร์ไหม <laughs> ยายสนใจโบท็อกซ์ไหม <laughs> สามารถฉีดที่นี่ได้เลย อุ้ยทุกคนลิฟต์ที่นี่แบบเป็น touch screen ด้วยอะเท่ว่ะ ว้าว เวอร์มากแม่ เล่นคืนนี่ เล่นคืน <laughs> นี่จะมากดได้จริงไหมคะกด เล่นเป็นไหมนะเอ๊เราออกมาแล้ว <laughs> ออกมาผจญภัยโลกกว้างนะคะ ในเวียดนามดานัง แต่คุณหมอกลับแล้วทุกคน เขาต้องกลับไปทำหน้าที่คุณหมอของเขาในวันพรุ่งนี้
ลาวอนพรุ่งนี้
<laughs> ส่วนเรานั้นดูดิ เที่ยวต่อ <laughs> หน้าตาเฉยเลย นี่อยู่ติดถนนเขาเลยดูดิ เออ เรามูฟมาที่ดานังแล้วนะทุกคน หลังจากที่เราขึ้นเขาลงเขานะคะ วันนี้ก็เลยบอกว่า เออ เป็นปีใหม่ที่ดานังละกัน ถึงแม้ว่าคุณหมอของเราจะติดภารกิจนะคะ แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อเที่ยวต่อไปค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาเขาน์ดาวน์กันที่เมืองดานังนะ นาบอกทุกคนตรงนี้เลยนะคะว่าบรรยากาศทุกอย่างเนี่ย คือไทยเลยแก ซึ่งวันนี้ก็ยังดีหน่อยที่มีฝนปรอยๆนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะร้อนนะคะ คือแบบว่ามอไซค์คือ โอ้โห
อยู่บนฟุตบาท
อยู่บนฟุตบาทนะคะ ทุกคนดูนะฮะ สรุปใครผิด คนที่เดินอยู่บน
เรานี่แหละผิด อยู่บนฟุตบาท
เขา
มอเตอร์ไซค์เขาถูก
เขาก็ขับของเขาดีๆนะ
ประเทศนี้
เราอ่ะขึ้นมาทำไมใช่ไหม
ประเทศนี้มอเตอร์ไซค์ทำอะไรก็ถูก
นู่นเดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านนั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนจะข้ามไปไงก่อน
โน่นไฟเขียวไฟแดง
ทางม้าลาย เฮ้ยเชิงดีนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเชิงดีอยู่นะ
Heattech นะอยู่นะ Heattech
ฮิตเทค สวยเลยอะถูกมากอะ
ซื้อซื้อกลับบ้าน
แม่จะเอา
ฉันซื้อฉันซื้อกลับบ้าน
เอาปะแม่แม่ไปดู ทุกคนเสื้อเนี่ยนะชอบมาก เหมือนที่ Uniqlo เลยทุกคน ดูดิ แต่ราคานะคะ ถูกมาก เดี๋ยวนาขึ้นราคาให้ มีหลายสีด้วย น่ารักจัง มันเป็นชุดหมีหมีอะทุกคนดูดิ น่ารัก มีกระเป๋าด้วยแม่ กระเป๋านี้น่ารักมาก ทุกคน เข้ากับชุดเลยอะ นาขึ้นมาชั้นสองแล้วทุกคนนาถามเขานะคะว่าตึกนี้มันมีกี่ชั้น มันมีสามชั้นนะทุกคน ชั้นหนึ่งอาจจะเป็นพวกของเบตเตอร์เลตชั้นสองจะเป็นสำหรับแบบผู้หญิง แล้วก็ชั้นสามจะเป็นสำหรับของผู้ชายนะ คือมันเยอะมากเลยทุกคน เสื้อผ้า ทุกคนดูนาได้เสื้อตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ลิปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปช็อปต่อ สนุกมากเลย ทุกคน วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพระช่วย ไหนมาดูซิ ร้านเวียดนามดองนะคะ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าแสนดองแล้วมั้ง เออ ตีเป็น ห้าแสนดอง ประมาณ เจ็ดร้อยนะทุกคน เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนี้ ถูกมาก คนดูเสื้อมิชลินที่นาแบบบอกทุกคนเมื่อกี้ สวยมากเลยอะ เท่าไหร่แม่
ถ้าเป็นเงินไทยเหรอ ประมาณเจ็ดร้อยเอง สีน่ารักมากเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบทุกคน นาลองคำนวณแล้ว ถูกมาก ว้าว เอาเต้นไปด้วย เย่ สามชา นั่นทุกคน สังเกตสองคนนั้นค่ะ คุณแม่ดิฉันและคุณยายฉันนะคะ อยู่ในร้านนี้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จกันค่ะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ดิฉันเสร็จแล้วค่ะ อุตส่าห์ซื้อมานั่งรอตรงนี้นะคะ อือ ตอนนี้เรากำลัง เดินอยู่ข้างถนนนะคะทุกคน คือเราจะบอกว่า feel อะที่เนี่ยคล้ายๆไทยเลย แต่ว่ามันจะมีความวุ่นวายของเสียงแตรนะคะ คนที่นี่จะบีบแตรเป็นเรื่องปกตินะทุกคน เขาไม่ได้แบบเหมือนที่ไทยนะ นั่นใหญ่เลย ที่นี่เวียดนามคือแบบห้างหายากมากทุกคนนะ พยายามหาแล้ว มันจะมีเป็นเหมือนโกมาร์ทนะ แล้วก็เป็นบิ๊กซี ที่นี่เขาเดินห้างก็คือบิ๊กซีนะคะ ก็กำลังเดินไปนะ ใช้ Google Map และแล้วพวกเราก็มุ่งหน้าสู่โกมาร์ทนั่นเอง ซึ่งทางนาดูใน Google Map แล้วนะคะ ห่างจากตรงที่เราอยู่เนี่ยไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีเดินไปได้เลย พอถึงแล้วนะคะก็จะเจอกับตึกใหญ่สีแดงเขียนว่า Go หรือว่าที่นี่เรียกว่า Big C นั่นเองค่ะ เป็น shopping center ที่มีในแถวนี้เท่านั้นนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ช็อปรองเท้า แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งโดยรวมนะก็ดูแล้วคล้ายๆบิ๊กซีบ้านเราเลยค่ะ โอ้ทุกคน ดงเจลลี่ ยาย ดงเจลลี่ ตื่นตาตื่นใจมากนะฮะ
อืมนี่รสกาแฟรสกาแฟคุณยายรสกาแฟนะ
เฮ้ย รสกาแฟเหรอ อันเนี้ยคือมีเป็นอย่างนี้เลยอะทุกคน เป็นแถบให้เราตักใส่ถุงแล้วไปชั่งน้ำหนักเลิศมาก พอเจอดงเจลลี่เข้าไปก็คืออึ้งมากแม่ เขาขายกันแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งนาลองเดินเดินดูแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะขายของทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลย ทุกคนก็สามารถซื้อของฝากจากที่นี่กลับไปก็ได้นะคะ ตัดมาที่ food court ของที่นี่กันบ้างนะคะ ซึ่งเวลาตอนนั้นนะคะ เป็นเวลาเที่ยงค่ะ พวกเราก็เริ่มหิวกันแล้วเนาะ ก็เลยลองมาจัดกันสักหน่อย ซึ่งสิ่งที่ทำให้ดิฉันตื่นตาตื่นใจแบบงงหนักมากนะคะ นั่นก็คือเขาคิดราคากับข้าวทุกอย่างจากการชั่งน้ำหนักค่ะ ก็คือนึกภาพตามนะคะ เราสั่งหนึ่งอย่างใช่ไหม เขาก็จะเอาไปชั่งแล้วก็ติดเป็น tag แบบนี้เลยแก เสร็จแล้วเราก็คือเอาไปจ่ายตังค์ตรงเคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งมันแปลกมาก ไม่เคยเห็น ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นาเจอในประเทศนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เรามากินข้าวเย็นกันนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเดนกับแม่ แล้วก็เย้ยเป็นร้านที่เราสุ่มมากเลย <laughs> คือเราอะอยากกินแหนมเนืองไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนมันอร่อย ก็เลยเดินมาเรื่อยๆ ใกล้ๆโรงแรมนะคะ
โต๊ะอาหารที่เวียดนามเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะแบบเตี้ยๆนะทุกคนมันไม่ใช่แบบมันจะไม่เป็นโต๊ะสูงๆเหมือนบ้านเรานะ
เออ
มันจะเป็นโต๊ะเตี้ยๆถ้าเป็นบ้านเรามันจะเอาไว้สำหรับเด็กนั่งนึกออกไหมเออเข้าไซส์เด็กอนุบาลนั่ง
เออ
แต่ว่าที่เนี่ยทุกคนนั่งแบบนี้หมดร้าน
เออ
อันเนี้ยเป็นร้านเป็นร้านแหนมเนือง แล้วร้านกาแฟก็เป็นอย่างนี้แหละ โต๊ะมันจะเป็นไซส์เล็กๆเหมือนนักเรียนอนุบาลอ่ะนั่งเตี้ยๆกัน
เออ น่าสังเกตทุกร้านคือมันเตี้ยหมดเลยทุกคน เดี๋ยวนาถ่ายให้ดู เป็นแบบนี้ <laughs> มันตัดครึ่งหนึ่งเหมือนโต๊ะเด็กมากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย นี่โต๊ะที่เรานั่งนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าแหนมเนืองที่นี่หน้าตาจะเป็นไงนะ
บ้านเราไหม
จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า เ
อ๋อเป็นกระด้งกระด้ง
เป็นกระด้งเลย อ๋อโอ้ยดีอ่ะ
mười second, one um, ten second.
อ๋อฮะอ๋อ
อ๋อใช้ทีละอันแล้วก็รอนานเหมือนกันนะ
แล้วแล้วก็แล้วก็ต้องไปเสียบไว้ในนั้นรอ
ใช่ใช่ชอบแบบถังน้ำเขามาก <laughs> มันไม่เหมือนของไทยไง
เพราะเออไม่มีเราไม่มีหรอกแบบนี้เพราะเราไม่ได้กินแบบนี้แช่เลยใช่แล้วก็เสียบไว้
เออ เสียบไว้เออแช่ไว้
อ่ะจุ่มจุ่มจุ่มเสร็จเออพอจุ่มเสร็จใช่ไหมก็เอามาวางอีกล็อกหนึ่งเนี่ยเขามีล็อกให้มันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้โอ้ยบ้านเราไม่มีหรอกแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้บ้านเราไม่ได้ไม่ได้กินประจำไงแต่เขาเป็นชาติที่กินอันนี้ประจำ
เออ เนี่ยเป็นล็อกของเขา เลิศนะ เออว่ะ ทำไมแหนมเนืองบ้านเราเขาไม่คิดแบบนี้วะ เออว่ะอุ้ยเขาน่ารักมากเลยทุกคน เขาบริการเราด้วย
โอเค
ทำให้ดูทำให้ดู
เขาทำให้ดูเขาทำให้ดูโอเค
ทำให้ดู อ๋อ
อ่า
โอเค
and
ม้วน อ๋อ มันเป็นม้วนทางยาวเหรอ
อ่าอ่า
อ่า
and put in the sauce
จิ้มซอสและ
อ่า and eat
<laughs> ยาม เป็นไง
เขาต้องสาธิตให้เราดูด้วย
อร่อยเหรอ
เผ็ดนะ
จริงวะแสดงว่าซอสเขาต้องมีแบบว่าเป็นพริกอะพริกจริงๆเออ
อร่อย เผ็ดแต่อร่อยอืม
อ่ะ ยายลอง เขาสอนวิธีแล้วทำถูกไหมนะ
เราต้องวางแผนด้วยนะว่าระหว่างนั้นเราต้องเอานี้จุ่มก่อน
เออ <laughs> ไม่งั้นกินไม่ทันนะ
เราไม่ได้กินนะ
เพราะว่ามันแช่นานนะ
อืม
คือแผ่นแป้งมันใหญ่มากเลยอะดูดิ มันไม่เหมือนของไทยเลยอะดูดิทุกคน ของเราคืออันนี้เดียวเราดูของเขา
สี่แผ่นบ้านเราดูดูเนี่ยมันท่วมหน้า
เออว่ะ รวมกัน <laughs> ทำไมชิ้นยายอ้วนจัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงห่อแน่นๆห่อแน่น
ชิ้นยายอ้วน ถูกต้อง จิ้มช้อนค่ะ งาม
ๆเอา
อร่อย <laughs> ก็อืมอืมอย่างนี้ อืม <laughs> วนแย่มากเลยอะแต่ไม่เป็นไร มา กินแล้ว อืม อุ้ยเผ็ด เผ็ดมาก ไม่น่ากินเยอะเลยอะแม่ รสชาติไม่เหมือนแหนมเนืองบ้านเราเลย ไม่ใช่เลยอะ
ไม่ได้อ่อนๆนะรสเผ็ดเลยแหละ
คือมันอร่อยที่ซอสเขาจริงๆอะพูดตรงมันเป็นออกแบบซีฟู้ดแล้วก็แผ่นแป้งเขาอะจะหนากว่าของบ้านเรา
ใช่
แล้วบ้านเราอะไม่มีแหนมเนืองที่เป็นกุ้งด้วยนะทุกคน อันนี้คือแบบกุ้งเขากรอบมากเลยอร่อยว่ะ ดี อร่อย เสร็จแล้วพวกเราก็ออกมาเดินเล่นแถวๆนั้นกันนะคะ ซึ่งก็ต้อง remind กับตัวเองตลอดเวลานะคะว่าฉันอยู่เวียดนามนะแก ฉันอยู่เวียดนาม แต่คือบรรยากาศทุกอย่างก็คือเหมือนไทยมากๆเลยทุกคน เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอร้านเสื้อแบรนด์หนึ่งค่ะ ก็เลยเข้าไปช้อปปิ้งกัน ซึ่งนาบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งในเวียดนามที่ทุกคนเนี่ยควรจะซื้อกลับไปมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อที่นี่นะคะ cutting แล้วก็ดีไซน์ดีนะคะทุกคน ผ้าเนี่ยสามารถไปใส่ได้ที่ไทยเลย ที่สำคัญเนี่ยราคาดีมากๆนะคะ แนะนำมากๆเลย พอช็อปกันเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็รีบเอาของกลับโรงแรมเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมากันอีกครั้งนะคะ พอใกล้เวลาที่จะได้เขาน์ดาวน์แล้วทุกคน บรรยากาศก็คือคึกคักมากๆเลยนะคะ คุณลุงแก๊ปบอกนานะคะ ว่าวันเนี้ยเขาจะจุดพลุกัน ก็จะเห็นได้ว่าผู้คนในเมืองเนี่ยก็พากันออกมาเพื่อดูพลุเฉลิมฉลองวันปีใหม่ด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนี้นาและครอบครัวก็เลือกมาเขาน์ดาวน์ที่ร้าน จี บี Club นะคะ เป็นทั้งคลับบาร์แล้วก็รีสอร์ทในตัวเลย ดีไซน์เป็นเรือสำเภาแบบนี้นะคะ ข้างบนของร้านนะคะ จะมี rooftop ให้นั่งชมวิวด้วยนะ พวกเราเลยตัดสินใจขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วก็เตรียมดูพลุกันในวันนี้ค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือการเขาน์ดาวน์นั่นเอง จะเขาน์ดาวน์ในอีก สาม สอง หนึ่ง แต่เอ๊ะ บรรยากาศยังไงคะ ดิฉันไม่เห็นพลุเท่าไหร่เลยนะคะ พยายามหาพลุก็คือหาไม่เจอนะคะ ก็เลยซูมกล้องไปไกลๆนะคะ อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นค่ะคุณผู้ชม เขาจุดพลุกันอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> หรือพลุของเธอของฉันมันไม่เท่ากันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีบรรยากาศสวยๆจาก rooftop ของร้านของเรานะคะ <laughs> ให้เราได้ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปในยามค่ำคืนในตอนนี้นะคะ เอปีใหม่แล้ว <laughs> ปีใหม่ที่เวียดนามก็ถือว่าโอเคนะ เราก็ต้อง respect ในการ celebrate ของเขา
เขาก็ร่าเริงกันนะ
เออแล้วเขาแบบดูตื่นเต้นมากเลย คือทุกคนรู้ไหมว่าตรงสะพานมังกรอ่ะ คือมันเต็มไปด้วยแบบคนอ่ะ
คนแน่นมาก
นากับแม่แล้วทุกคนก็เลยต้องมาหมกอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงนั้นคือแบบไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปได้เลย ก็ถือว่าเป็นการจบทริปที่สวยงามนะคะสำหรับทริปเวียดนาม สี่ วัน สาม คืนของพวกเรา เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับจากเวียดนามนะ และครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวนา เพราะเป็นการเขาน์ดาวน์ปีใหม่ที่ต่างประเทศกันครั้งแรกนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือการได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันพร้อมกับครอบครัวในวันปีใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่อบอุ่นสำหรับนามากๆเลยนะคะ แล้วนาก็เคยไปอ่านมาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาบอกว่าถ้าได้ทำอะไรในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยจะได้ทำสิ่งนั้นอีกในปีใหม่ข้างหน้านะคะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าครั้งหน้าเนี่ยจะไปทริปที่ไหนอีกนะคะ อันนี้ทุกคนก็ต้องติดตามกันด้วยนะ Happy New Year นะคะทุกคน ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะทุกอย่างขอให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็รวยๆเฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ <laughs> บ๊ายบาย กันทริปหน้าทริปหน้านะคะ ปีใหม่ บ๊ายบาย นาก็ขอจบทริปเวียดนามเพียงเท่านี้นะทุกคน คลิปหน้านะคะน่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ